ต้นฉบับคลิปจากเวอร์ลโนให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอโดครับผมไอ้กินข้าวเช้าก่อนไปทำงานดีกว่าซีเรียลรสชายรัสเซียสูตรกลมกล่อมอืแค่กินก็หอมอุ๊ยยังไม่สุกนี่เดี๋ยวย่างแป๊บก็อดซิลล่าบีมอ่าหอมหอมกินแล้วนะครับ
จ้าเอ๋ตุ้ย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ย
ทำแบบนี้ไงนี่แน่
อ่ะไอ้นี่นี่
ไปแล้วจ้าอ่ะเจ็บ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 
เอาแม่งหนีไปเฉยแล้วเมื่อกี้ซีเรียลกล่องสุดท้ายของกูแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ได้กินข้าวเช้าไปทำงานอีกแล้วแม่งเอ้ย
อืมสมุดบันทึกความดีต่อไปจะให้เราทำอะไรเนาะ
เจอมึงแล้วไอ้อุลตร้ามวยหัวแขน
อืมใจตะอะไรวะอะไรตึกตักตึกตักหืมอยู่ไหน
จะเฮ้ยแย่แล้วมันรู้ได้ไงเนี่ย
เดินทีพื้นสะเทือนไม่รู้ก็โง่ละ
งั้นก็เข้ามาสู้กันเลย
โซ่ละเดี๋ยวเช็คหนังสือแป๊บนะอืม
พระเจ้าอย่าให้คุณเตะก็อดซิลล่า
พระเจ้าอนุมัติจัดให้อุลตร้าแมน
ฮะพระเจ้าเหรอเชี่ยพระเจ้าอะไรอนุมัติให้เตะคนได้วะฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดแกก็เสร็จสมบูรณ์เจ้าซุปเปอร์คาร์ของฉันสวมหมวกกันน็อกแป๊บแล้วก็แว่นตากันล้มพลอยแม่งเอ้ยแม่งแว่นดีหน้ากูมาพร้อมกับเครื่องยนต์มาห้าพันพร้อมกับล้อพ่วงข้างสำหรับสัตว์มีหางพร้อมละเตรียมพร้อมแล้วก็ออกตัวได้นี่แน่อ้าวทำไมรถไม่ไปวะอ๋อลืมเหยียบคันเร่งนี่วะเอ้ยติดสิวะติดติดติดอ้ามาแล้วเว้ยไม่ซิ่งก็สิแกเสร็จฉันแน่เจ้าอุลตร้าแมน
สมุดบันทึกความดีของพระเจ้าบอกให้เรามาแถวนี้นี่หว่าอืมอุ๊ยไฟแดงห้ามคนข้ามนี่บูต้องยืนรอให้รถไปก่อนซะงั้น
เออแกอยู่นี่เองเหรอเจ้าอุลตร้ามวยหัวแคนฉันจะส่งแกไปคุยกับลากมะม่วง
ฮะใครวะ
ตายซะ <laughs> อุ๊ยนั่นมัน
เอ้ย
อัเทิบดิฟร้อยแปดสิบองศาเป้าหมายแหล่งน้ำตรงหน้าเฮ้ยเมื่อไหร่จะไฟเขียวให้คนข้ามได้เนี่ยฮึเปียกใส่โง่แน่ไอไอพวกขับรถสาดน้ำใส่คนอื่นโหยเปื้อนหมดเลย
อะไรของมันวะ ฮะ
<laughs> เสร็จกูไอ้หน้าโง่ อาเชียหลุม ใครแม่งคนหลุมตรงนี้วะแต่ดีนะกูมีร่มชูชีพ <laughs> กูฉลาด จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อุ้ยลูกโป่งนี่เงียบ
ยายอุลตร้าแมนเชีย
เอ้าก็พระเจ้าสั่งให้ทำไง
ไอ้แย่น่ะสมควรโดนแล้วพี่ขอบคุณมากครับที่ช่วยผมเอาไว้
บ้าเป็นยังบักคำแหล่นี่แน่ สาวแตกเลยฮะอุ้ยอุลตร้าแมนตบตูดเขาด้วยละแกไอ้ยา ฮัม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 อ่าหลังจากทำความดีมาทั้งวันเมื่อยจุงเบยใกล้ได้เวลากลับบ้านแล้วนี่หว่าอืม
เจอตัวมึงแล้วไอ้อุลตร้ามวยหัวแขนคราวนี้ละกูเอาจริงแล้วกูจะง่ำหัวมึงให้หมดเลย
เอ๊ะทำไมรถเมล์มาช้าจังเลย
ไม่ต้องใช้รถเมล์หรอกกูจะส่งมึงกลับบ้านให้กลับบ้านเก่านะไอ้อุลตร้ามวยหัวแขนเย้
อัดใจกับติลาเนี่ย
คราวนี้แหละกูจะย่ำหัวมึงให้ดู
อย่าอย่านะอย่าอย่าอย่าหยุดอย่าเพิ่งคุยกันดิอ้า
ก็อดซิลล่าบิม เอาเฮ้ยเดี๋ยวดิเพิ่งปล่อยนิดเดียวตายแล้วเหรอเนี่ยตายง่ายจังวะทำไมมันง่ายจังวะขอเช็คศพแป๊บนี่มึงตายจริงปะเนี่ยอาจารย์อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเช็คไอจีแป๊บอ่าเฮ้พระเจ้าผมตายแล้วพลังงานก็หมดด้วยอ่าชุบชีวิตให้ทีดิ
คุณพระแล้วทำไมไม่รีบบอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดให้คืนชีพไปเลย
เออ
เฮ้ยแต่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
คือชีพแล้วเว้ยอะตู
โอ้ยแมงสอยเต็มจมูกเลยเฮ้ยเฮ้ยอะ
ใจเดี๋ยวก่อนอย่าไปทางนั้น
ฮะ
หยุด
มีอะไร
ห้ามตกหลุมนั่นเด็ดขาดไม่งั้นแกได้กลายเป็นพระเอกต่างโลกแน่
เฮ้ยจริงดิหุยเกือบไปแล้ววะล่ะขอบคุณมากครับอุลตร้าแมน
ว่าเป็นยังบักหำแหล่ตบตูด
เอ้าจู่ๆก็ตบตูดกูเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลยเนี่ยอี
มาเต้นเพลงปูไต่กันไหมมึงดูปูไต่
ไอ้นี่แม่งถ้าจะติ๊งตองว่ะ
ปูไต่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 เอาให้ไปไหนไปไหนปูไต่กันก่อนปูไต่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 